สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับสายมูต่างๆ ห้ามพลาดเลยนะครับ เป็นคลิปที่เรียกว่าสำหรับเสริมความมงคลตลอดปี สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่อาจารย์ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์นะครับ ก็คือหลวงปู่บรมครูโลกอุดร ซึ่งท่านก็เป็นครูของอาจารย์โดยตรงนะครับ แล้วก็ปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับ เป็นครูที่คอยประสิทธิวิชาต่างๆให้นะครับ วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดนะครับ สิ่งดีๆเนี่ยให้เป็นมงคลให้กับลูกศิษย์ทุกคน หรือใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมคลิปอาจารย์เนี่ยนะครับ ว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคในชีวิต ติดขัดนู่นนี่นั่น การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างนะ หรือการงานถูกบีบคั้น บางคนมีปัญหาสุขภาพนะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์ได้พบเจอจากลูกศิษย์หรือคนที่มาคอยปรึกษานะ วันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาบอกเคล็ดลับวิธีนะครับ เรียกว่าเป็นวิธี ห้า ขั้นตอน แล้วถ้าทำตามทีละขั้นตอนเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกชะตาชีวิตของเราเป็นการสลับไทม์ไลน์นะ อาจารย์มักใช้คำนี้ว่าสลับไทม์ไลน์นะ เราถ้าเราเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะครับ เราก็จะเชื่อว่ามันมีการเวียนว่ายตายเกิด มันมีผลบุญและผลกรรมชั่วที่เราได้กระทำ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกติดขัดอึดอัดนะ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ มีความทุกข์ นั่นหมายถึงกรรมชั่วกำลังส่งผลอยู่นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความสบายอกสบายใจ มีความสุขนะ นั่นหมายถึงกรรมดีกำลังส่งผลอยู่นะ ฉะนั้นวิธีการที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ยนะครับ คือเป็นการสลับไทม์ไลน์นะ มันไม่ใช่เป็นการแก้กรรมนะ มันไม่ใช่ว่ากรรมนั้นจะหายไปนะครับ แต่กรรมนั้นยังอยู่ กรรมชั่วนะ สมมุติถ้าเรามีความทุกข์ใจเนี่ย กรรมชั่วยังอยู่ แต่มันจะสลับก่อนนะ สลับก่อนเป็นยังไง แทนที่เราถึงเวลาที่เราต้องไปรับกรรมชั่ว แต่เราขออย่าพึ่งได้ไหมนะ เรายังไม่ได้ทำให้มันหายไปนะ แต่เราขอสลับเอากรรมดีมาส่งผลก่อนได้ไหมนะ ซึ่งตรงเนี้ยนะเป็นขั้นตอนนะครับ อาจารย์จะให้ ห้า ขั้นตอนง่ายๆนะ ท่านต้องทำตามแบบนี้ ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหน ไม่ต้องไปเดินทางไปไหว้ให้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ให้ทำเองที่บ้านได้เลยนะ นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ ไม่ต้องแบบ โอ้โห เขาบอกอยู่จังหวัดนู้นดี จังหวัดนี้ดี ขับรถไปหลายร้อยกิโล นะเสียค่าใช้จ่ายนะแล้วเชื่อว่าหลายคนก็เคยเป็นตัวอาจารย์ก็เคยเป็นนะอาจารย์ไปทุกที่ที่ไหนว่าดีไปหมดเลยขับรถไปทั่วประเทศเลยนะสุดท้ายขอไม่เห็นได้เลยนะเนื่องจากว่าไอ้ที่เขาดังๆกันเพราะอะไรคนไปเยอะพอคนไปเยอะมันก็มีโอกาสสำเร็จนะมันเป็นสถิติเป็นเรื่องปกตินะถ้าขอได้จริงมันต้องได้ทุกคนไปแล้วนะครับแต่คราวนี้วิธีการที่ทำให้ได้จริงๆคำว่าได้จริงคืออะไร อยู่ในจิตใจของเรานี่แหละนะเราเริ่มเหมือนกับอย่างนี้นะครับถ้าเราเริ่มอ่านหนังสือ เราได้ความรู้ทันที เห็นไหมเมื่อเราเริ่มปุ๊บเราได้ความรู้ทันทีฉะนั้นในเรื่องของบุญเนี่ยเราสามารถทำด้วยตัวด้วยตัวเองนะครับฉะนั้นสายมูทุกคนที่อยากจะเสริมความมงคลตลอดทั้งปีอาจารย์แนะนำห้าขั้นตอนอย่างนี้
สีผึ้งจันทรา นางพญาผึ้งหลวง มหาเวทมนตราที่เข้มขลัง เสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายรุ่งเรือง ซื้อของซ้ำไม่ขาดสาย โชคลาภ โภคทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา ใครเห็นใครได้ยินต้องมนต์สะกด หลงรักปรารถนา เมตตาอุปถัมภ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นมหาลาภสมปรารถนา ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
หนึ่งคือขั้นตอนการสวดเจริญพุทธมนต์เพื่อเคลียร์สิ่งที่ติดขัดนั้นๆนะสองคือการขอขมากรรม นะขอขมากรรมนะ สามคือการอธิษฐานจิตอุทิศบุญนะสี่คือการทำบุญให้บริบูรณ์แบบถูกต้องให้เป็นมงคล ห้าค่อยใช้ตัวเสริมตัวช่วยอย่างนี้นะเนี่ยมันต้องมีห้าขั้นตอนอย่างนี้แต่คนเราเดี๋ยวนี้เป็นยังไง เริ่มต้นปุ๊บหาตัวเสริมตัวช่วยทันทีไอ้สี่ขั้นตอนแรกมันไม่ได้ทำไงพอมันไม่ได้ทำเนี่ยเราวิ่งไปหาตัวเสริมตัวช่วยมันก็บางทีมันก็ไม่ค่อยได้อย่างนี้นะครับอ้าวคราวนี้มาดูว่าการสวดเคลียร์มันเป็นยังไงหรือการสวดสลับไทม์ไลน์มันเป็นยังไงนะครับอาจารย์จะให้สวดมนต์คาถาสืบชะตาใหญ่ คำว่าสืบชะตาใหญ่จะมีบทสวดเป็นชุดนะเป็นขั้นตอนการสวดใครไม่รู้ว่าสวดยังไงสวดที่ไหนใต้คลิปนี้นะครับจะมีกลุ่ม Open Chat นะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านกดลิงก์เข้าไปได้เลยแล้วไปอยู่ที่โน้ตไปดูที่โน้ตของกลุ่มนะครับอาจารย์จะลงมนต์คาถาเอาไว้ทั้งหมดมีคลิปเสียงสำหรับสวดด้วยมีขั้นตอนด้วยมีเสียงสวดท่านเปิดเสียงสวดนะแล้วก็สวดตามเนื่องจากมนต์ คาถาสืบชะตาใหญ่เนี่ยนะครับมีพระสูตรในพระไตรปิฎกนะพระเจ้าได้แสดงธรรมนะครับให้กับเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขเลยนะฉะนั้นเทวดาชั้นดาวดึงส์กำลังจะหมดอายุไขแล้วได้เห็นตัวเองล่วงหน้าว่าเรากำลังจะหมดอายุไขแล้วรัศมีกายเริ่มหม่นหมองเริ่มไม่มีรัศมีแล้วภายในเจ็ดวันจะต้องไปตกนรกต้องไปใช้กรรมในนรกนะอีกแสนปีเสร็จในนรกอีกแสนปีต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกห้าร้อยชาตินะอย่างเงี้ยเทวดาก็กลัวพอเทวดากลัวเนี่ยก็เลยไปหาพระอินทร์นะไปปรึกษาพระอินทร์ถามพระอินทร์ว่ามีทางจะช่วยได้ไหมพระอินทร์บอกช่วยไม่ได้พระอินทร์เลยพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะพอไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เมตตา แสดงธรรมที่เรียกว่า อุณหิสวิชัยสูตรนะบทนี้แหละพอแสดงธรรมอุณหิสวิชัยสูตรเนี่ยนะครับเทวดาน้อมจิตตามนะหัวใจสำคัญต้องน้อมจิตตามนะอาจารย์จึงให้สวดตามด้วยพอน้อมจิตตามไปปั๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าเกิดสิ่งอัศจรรย์ รัศมีกายเปล่งประกายขึ้นมาใหม่และอายุยืนสืบต่อไปจนถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรขนาดนั้นเลยนะอันนี้เป็นการสืบชะตาเป็นการสลับไทม์ไลน์กรรมยังอยู่นะกรรมที่เทวดาเนี่ยถ้าหมดอายุขัยอีกทีก็ต้องไปตกนรกนะแต่อันเนี้ย นำผลบุญกุศลที่มีเข้ามาอยู่ข้างหน้าก่อนสิ่งที่รับผลกรรมนี้สลับถอยหลังไปก่อนนะนี่คือบทสวดหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็มีอีกบทสวดหนึ่ง พระสารีบุตรนะได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า จะมีหนทางใดที่จะไม่ให้สัตว์ทั้งหลายต้องไปตกอบายภูมิเนื่องจากสัตว์ทั้งหลายนะครับทั้งคนทั้งมนุษย์อะไรต่างๆทั้งสัตว์ต่างๆนะครับเรียกว่ามีแต่ความโลภโกรธหลงโทสะโมหะต่างๆนะมีความทะยานอยากในการใช้ชีวิตพอใช้ชีวิตไปด้วยเหตุแห่งนี้ก็จะไปตกอบายภูมิ พระเจ้าก็ได้แสดงธรรมนะครับที่เรียกว่าอาการวัตตาสูตรนะครับพอแสดงธรรมให้พระสารีบุตรพระสารีบุตรก็นำไปเผยแพร่ไปแสดงธรรมให้กับสาวกทั้งหลายนะเป็นมนต์คาถาที่ปิดอบายภูมินะไม่ต้องไปเสวยกรรมในนรกอย่างนี้นะครับนี่เป็นพระสูตรที่พระเจ้าได้แสดงธรรมนะครับและก็มีอีกพระสูตรหนึ่งณเมืองเวสาลี มีโรคระบาดมีโรคห่าเกิดขึ้นผู้คนล้มตายมากมายพอตายไปเป็นจิตวิญญาณเป็นผีเป็นปีศาจมารบกวนผู้คนกันมากมายนะครับพระพุทธเจ้าก็ได้ให้พระอานนท์ นะสวดเจริญพุทธมนต์ที่เรียกว่ารัตนสูตรเพื่อขจัดปัดเป่าโรคร้ายภัยร้ายต่างๆปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นพระสูตรที่พระเจ้าได้แสดงธรรมให้กับสาวกนะอาจารย์ได้รวบรวมในชุดมนต์คาถาสืบชะตาใหญ่รวบรวมทำเป็นเสียงสวดเอาไว้ด้วยนะครับฉะนั้นใครที่อยากเสริมมงคลตัวเองตลอดทั้งปีหรือเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ ให้สวดสืบชะตาใหญ่นะครับเรียกว่าจะเป็นการสลับไทม์ไลน์เพราะอันนี้อาจารย์ไม่ได้คิดเองเป็นพระสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้แสดงธรรมนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งคือสวดสืบชะตาใหญ่ใครที่เจ็บป่วยนะใครนอนติดเตียงใครมีความทุกข์ใจใครเป็นโรคร้ายนะไปเปิดเสียงสวดวนให้สวดเลยใครมีญาติพี่น้องเขาสวดไม่ได้ก็ให้เขาฟังเสียงฟังเสียงให้ได้นะฟังเสียงวนลูปไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจะเกิดสิ่งอัศจรรย์นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตนะอาจารย์ได้นำคณะลูกศิษย์นะครับไปสวดสืบชะตาใหญ่กันเนี่ยนะตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาปีสองห้าหกห้าวันที่แปดวันที่เก้าแล้วอาจารย์สวดกันห้าวันห้าคืนเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ โอ้โหทุกคนเกิดสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนได้ยศได้ตำแหน่งบางคนถูกหวยบางคนได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบน่าอัศจรรย์ได้เลยนะครับฉะนั้นตรงนี้นะใครที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ให้น้อมจิตตั้งจิตตั้งใจลองทำตามนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งนะสวดสืบชะตาใหญ่ เรื่อง
มหายันมนตรารวยเรียกทรัพย์ พุทธบารมี พุทธคุณเข้มขลัง ผูกขึ้นจากอักขระมนตราอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นเมตตามหานิยม เร่งโชคลาภ เรียกโภคทรัพย์ บูชาไว้ที่บ้าน หรือที่สำนักงาน ดูดทรัพย์รับความโชคดี พร้อมมนต์คาถากำกับมหายันต์ สวดเร่งเรียกโชคลาภการเงินมหามงคล ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดปีและตลอดไป ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ที่สองครับ ขอขมากรรม นะเวลาเราจะขอขมากรรมเนี่ยนะครับเราต้องมีบุญของเราไปก่อนไม่ใช่พอไปฟังคลิปคนนู้นคนนี้บอกอ้อให้ถือให้ทำขอขมากรรมก็ไปจุดธูปพูดขอขมาอยู่งู้นอย่างนี้นะลองยกตัวอย่างนะถ้าเราติดหนี้เขาไว้ นะแล้วเราจะไป ใช้หนี้ด้วยปากเปล่าได้ไหม มันไม่ได้นะครับถ้าเราติดหนี้กรรมไม่ว่าติดหนี้เรื่องอะไรติดหนี้เรื่องชีวิตติดหนี้เรื่องเงินติดหนี้เรื่องอะไรเราต้องสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าขอขมากรรมแค่จุดธูปและปากเปล่าไม่ได้มันจะไม่สำลิดผลนะครับฉะนั้นการขอขมากรรมขั้นตอนที่ถูกต้องนะให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้ ถือศีลแปดล่วงหน้าก่อนเจ็ดวัน ถือศีลแปดนะเป็นการยกภูมิจิตของเรายกสติของเราสติสัมปชัญญะนะให้จิตใจบริสุทธิ์ร่างกายสะอาดนะและน้อมจิตให้เป็นเมตตานะโดยการสวดมนต์สืบชะตาใหญ่ไปทุกวันด้วยนะพอสวดไปทุกวันทุกวันทุกวันอาจารย์จะมีบทแผ่เมตตาให้ด้วยมีบทแผ่ส่วนกุศลให้ด้วยให้จิตของเราเนี่ย มันได้มีกำลังบุญก่อน มีกำลังบุญ มีกำลังวาสนาบารมีนะของตนเองขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ทุกๆวันที่ถือศีลแปดและสวดสืบชะตาใหญ่เนี่ย ให้หยาดน้ำไปด้วย หยาดน้ำก็คือการกรวดน้ำนี่แหละนะ การกรวดน้ำก็น้อมจิตนะ ขออุทิศผลบุญกุศลนี้ ฝากแม่พระธรณีไปให้เจ้ากรรมนายเวรนะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ส่งผลกรรมให้ข้าพเจ้าได้รับความทุกข์กายทุกข์ใจณขณะนี้เนี่ยได้รับผลบุญและเกิดการอโหสิกรรมต่อกันนะ ข้าพเจ้าได้สำนึกแล้วขอขมากรรมต่อกันอย่างนี้นะครับเนี่ยให้อธิษฐานจิตอย่างนี้ทุกวัน ถือศีลแปดด้วยนะ ถ้าเราไม่ถือศีลแปดเลย ไม่ทำอะไรเลยนะ มันไม่มีกำลังบุญวาสนาบารมีที่จะช่วยเรานะครับ ให้ทำอย่างนี้เป็นขั้นตอนนะครับ สาม พอเราสวดสืบชะตาใหญ่แล้วนะ สร้างการสลับไทม์ไลน์แล้ว ขอขมากรรมทุกวันแล้ว จิตมีกำลังบริสุทธิ์แล้ว เสร็จแล้วขั้นตอนที่สามนะครับ ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ โบสถ์ที่มีพระประธานนะ โบสถ์ที่มีพระประธาน ให้ท่านไปที่โบสถ์ที่ไหนก็ได้นะครับ หรือมีรูปเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาไปที่โบสถ์เนี่ยให้น้อมจิตอย่างนี้นะ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญในทุกๆบุญที่เทวดารักษาองค์พระเทวดารักษาอยู่ในโบสถ์นี้ เทวดาทั้งหลายที่ท่านได้เป็นเทวดาเกิดขึ้นจากบุญกุศลที่ได้ปฏิบัติมาของท่านเนี่ยเราน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับท่านก่อน เสร็จแล้วก็น้อมจิตอุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่ได้ปฏิบัติมา ตั้งแต่การสวดสืบชะตาใหญ่ ตั้งแต่การถือศีลแปด สวดมนต์ภาวนาเจริญสมาธิกรรมฐานต่างๆ ขอน้อมจิตนี้อุทิศบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายที่ณ สถานที่แห่งนี้ เสร็จแล้วค่อยขอพร ขอพรนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายได้ประทานพรอันเป็นมงคลให้กับข้าพเจ้านะให้ช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอะไรต่างๆนะเนี่ยต้องเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะนะเสร็จแล้วขอพรกลับบ้านนะพอขอพรเสร็จแล้วนะขอพรเสร็จแล้วนะ หลังจากนี้เปรียบเสมือนเราได้ไปขออโหสิกรรมมาแล้วได้ขอพรอันประเสริฐแล้วเรามีบุญแล้วมีบุญวาสนา ไปสร้างบุญต่อบุญอีกคราวนี้ไปทำบุญนะไปทำบุญที่ไหนก็ได้นะจะทำบุญด้วยสังฆทานจะทำบุญด้วยทานต่างๆจะทำบุญด้วยธรรมะเป็นทานจะทำบุญด้วยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ได้ทุกขั้นตอน ให้น้อมจิตให้ถูกต้องด้วยมีสามขั้นตอนอีกในการทำบุญหนึ่งน้อมจิตเตรียมพร้อมเลยจิตน้อมไปวันไหนเราจะไปทำบุญเราจะไปทำบุญจะไปทำบุญด้วยเรื่องอะไรนะน้อมจิตให้ถูกนะปัจจัยที่เราจะนำนำมาทำบุญเป็นปัจจัยที่มาจากบอกความบริสุทธิ์จากน้ำพักน้ำแรงของเราจากการทำงานของเราให้มันมีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง พอวันที่เราไปทำบุญ กำหนดจิตให้เป็นสมาธิใครเข้าสมาธิได้ใครปลุกตัวเป็นก็เข้าสมาธิปลุกตัวเลยนะครับให้มันซาบซ่านเลยขณะที่เราน้อมจิตทำบุญจะใส่บาตรจะทำทานจะเขียนกระเบื้องเขียนชื่อลงกระเบื้องอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับน้อมจิตให้ถูกต้องพอน้อมจิตได้ถูกต้องแล้วนะ ปลุกตัวให้ซาบซ่านปลื้มปิติในบุญที่เราได้ได้กระทำในวันนี้ พอเสร็จปุ๊บกลับบ้านมานะ ให้ระลึกถึงบุญที่เราได้ไปทำทุกวันเลยแล้วเลียงไปเลยตั้งแต่บุญสวดสืบชะตาใหญ่บุญที่เราได้ถือศีลแปดและขอขมากรรมบุญที่เราได้ไปอุทิศให้กับเทวดาในโบสถ์และบุญที่เราได้มาทำทานเนี่ยน้อมระลึกไปให้ปลื้มปิติตลอดเวลามีความสุขความสบายใจที่ได้ทำบุญเหล่านี้ปลื้มปิติตลอดเวลาคราวนี้แหละกำลังบุญวาสนามันจะเพิ่มแล้วนะเพิ่มบริบูรณ์เลยพอบุญมันบริบูรณ์คราวนี้ค่อยอาศัยตัวช่วย นะต้องอาศัยตัวช่วยนะเพราะเมื่อเรามีบุญวาสนาแล้วเปรียบเสมือนเรามีก้อนบุญที่จะใช้หนี้แล้วคราวนี้ใช้ตัวช่วยตัวช่วยอาจารย์ก็จะแนะนำอย่างนี้ สวดมนต์คาถาเสริมมนต์คาถาเรียกว่ามนต์คาถาชุดรวยเรียกทรัพย์นะที่อาจารย์ได้มอบให้กับลูกศิษย์ทุกคนใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไปดูในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับเป็นชุดมนต์คาถาเก้าชุดนะเป็นเก้าบทให้ท่านสวดทุกวัน สวดทุกวันน้อมจิตสวดทุกวันเลยนะแล้วอาจารย์ก็ยังมีมหายันรวยเรียกทรัพย์อันนี้ผ่านพิธีปลุกเสกเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะให้กับทุกคนนะครับแล้วก็มีสีผึ้งจันทานางพญาผึ้งหลวงสีผึ้งนี้อาจารย์ก็ปลุกเสกด้วยวาดมงคลทุกอย่างนะเป็นตัวช่วยใครทำค้าขายใครต้องการเสี่ยงโชคใครต้องการเมตตามหานิยมจากผู้ใหญ่ทั้งหลายคราวนี้เมื่อเรามีกำลังบุญของเราแล้วนะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับตัวเรานะครับชุดตัวเสริมรวยเรียกทรัพย์เนี่ยนะครับมันอาศัยกำลังจิตของเราถ้าท่านได้ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่มาแล้วนะครับกำลังจิตเนี่ยมันจะเพิ่มพูนมีกำลังเวลาเราอธิษฐานจิตเวลาเราว่ามนต์คาถาเวลาขอพรครูบาอาจารย์จะเกิดการประสิทธิกำลังนะครับแบบอัศจรรย์ได้เลยนะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะอยากจะบูชามหายันรวยเรียกทรัพย์หรือสีผึ้งจันทรานางพญาผึ้งหลวงนะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ